สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับคลิปนี้ผมก็มีวิธีการดีๆมาฝากผู้ชมอีกแล้วนะครับ ผู้ชมเคยมีปัญหานี้ไหมครับออย่างเช่นว่าฝนตกฝนตกแล้วเราขับรถไปเนี่ย แล้วฝนตกแรงๆแล้ว ที่ปัดน้ำฝนนะครับมันจะปัดน้ำฝนไม่ทันนะครับ ทำให้ทัศนวิสัยการมองเห็นเนี่ยลดลงนะครับแต่วันนี้ผมจะมาทำให้กระจกเนี่ย น้ำฝนหล่นลงมาไอ้ลงมาเนี่ยมันจะไม่เกาะนะครับ ด้วยความเร็ว ถ้าเกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงมันก็จะไม่เกาะนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์เราเลยนะครับอุปกรณ์เราก็ต้องมี อันนี้นะครับผ้าผ้าสองผืนแล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คืออันนี้นะครับน้ำยาเคลือบกระจก อ่ะเดี๋ยวเรามาลองทำกันเลย นี่เราก็ต้องเปิดฝาก่อนนะครับ อ่ามาดูยา อ่านี่นะครับมันเป็นยาเอ่อเคลือบน้ำน้ำยาเคลือบกระจกนะครับ นี่ครับ เอ่ออันนี้เราก็เปิดเปิดฝาก่อนนะครับ อ่านี่ลอก ลอกอันนี้ออกเอาไว้แค่นี้ก็พอแล้วเราก็เอาผ้าอีกผืนหนึ่งเนี่ยมีสองผืนอันนี้เดี๋ยวชุบนะครับ อ่าแล้วเราก็ เคลือบนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเคลือบอ่าครึ่งเดียวก่อนนะครับ อ่านี่นะครับแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเราก็ปล่อยไว้ให้แห้งนะครับให้แห้งแล้วเดี๋ยวเรามาขัดกันนะครับ อ่าหลังจากที่เราเคลือบไว้แล้วก็แห้งแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาขัดกันโดยการใช้ผ้าอีกหนึ่งผืนนะครับ อ่าเดี๋ยว เราก็ขัด นี่นะครับขัดให้วนเป็นก้นหอยนะครับ อ่า อันนี้ก็หัด ไหลแล้วนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยว ฝนกำลังตกเลยนะครับเดี๋ยวเราไปลองลองดูกันนะครับ อ่าเนี่ยผมว่าจะไปลองกับน้ำฝนนะครับแต่ว่าเลย พอดีถอยออกมาแป๊บเดียว ฝนแรงเลยนะครับเลยผมว่าลองกับสายยางก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันนะครับว่าฝั่งฝั่งขวากับฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายไม่ได้เคลือบนะครับลองดูว่าอันไหนอ่าน้ำจะเกาะมากกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งฝั่งขวาก่อนนะครับเอ้ยฝั่งฝั่งซ้ายก่อนนี่ฝั่งซ้ายไม่ได้เคลือบนะครับเห็นไหมครับน่ะน้ำเขาจะไหลช้ามากเลยเห็นไหมครับแต่ฝั่งขวาเนี่ยเคลือบลองดูนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับน่ะน้ำมันจะ กิ่งไหลลงมาเลยนะครับถ้าเป็นเอ่อ ถ้าเราวิ่งรถในความเร็วประมาณหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเอ่อน้ำเขาก็จะ ไหลไปเองนะครับโดยไม่ต้องใช้ที่ปัดน้ำฝนนี่ครับเนี่ยเห็นไหมครับ อ่าเห็นนะแต่ว่าด้านเนี้ย ด้านนี้น้ำเขาจะติดอยู่นานเลยเห็นไหมครับน่ะ นานมากเลยนะครับน่ะกว่าจะ กว่าจะหมดแต่เนี้ยแป๊บเดียวเอง ครับก็เป็นวิธีการดีๆที่มาฝากผู้ชมนะครับผู้ชมก็ ลองไปซื้อมาเคลือบดูนะครับเพราะว่าทำให้ทัศนวิสัยของรถ ดีขึ้นนะครับ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ